I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาเมาส์มอยข่าวสารของน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ และก็เช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อนไม่เลื่อนผ่านก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเพื่อนๆเมื่อคืนนี้เบมอนปล่อยโปสเตอร์เพลง Title Change ออกมาแล้วค่ะ เห็นแล้วก็คือขนลุกมาก คอนเซปต์เวอร์วังอลังการ ฉากยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารจากโปสเตอร์จะเห็นเป็นภาพเงาของน้องๆ Baby Monster ทั้ง 7 คน อยู่ใต้โครงสร้างเหล็กแหลมคม และแม้ว่า YG จะเล่นกับแสงเงา แต่ก็ไม่อาจบดบังสายตาของพวกเราเพราะออร่าของสมาชิกทั้ง 7 มันพุ่งซะเหลือเกิน ยืนมองตรงไปข้างหน้า damage ช่างรุนแรง แสงที่สะท้อนส่องลงบนพื้นสีดำสนิททำให้เกิดเป็นความคิดจินตนาการที่จมดิ่งอย่างประหลาด และนี่อาจจะเป็นความเชื่อมโยงแนวคิดว่าเพลงนี้จะแสดงออกถึงด้านมืด อย่างที่พ่ออย่างเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แน่เลยค่ะ ว่าแต่ใครเป็นใครกันเนี่ย YG สร้างปัญหาให้เบมอนสแตนอีกแล้ว ปิดไฟทำไมก่อน และคือตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่เบมอนสแตนก็คาดเดากันช่ำแต่สำหรับแอดนะ 3 คนแรกที่แอดมั่นใจเลยก็คือ RORA ชิกิต้าและรามี งั้นพวกเราลองมาเดาเรียงจากซ้ายไปขวากันดีกว่าค่ะ อ่ะ เริ่มซ้ายสุดคนแรกคือ RORA ผมยาวเป็นลอนเท้าสเอล ใส่รองเท้าเสริมส้นด้วย ดังนั้นต้องไม่ใช่ภริตาแน่ เพราะภริสูงมากแล้ว คนที่สองตอนแรกแอดก็ไม่แน่ใจแต่เดาไว้ว่าเป็นภริตา คนต่อมาคนที่สาม ASA แน่นอน เพราะอะไรหรอ เพราะแม่จำทรงผมหงอนไก่ของ ASA ได้ไงคะหนุนโลก และความฟูของชุดที่แทบจะเป็นเอกลักษณ์ของ ASA ไปแล้ว เพราะหนูตัวเล็กมาก คนที่สี่ตรงกลางฉันมั่นอยู่นะว่าต้องเป็น AHYEON คนที่ห้าคนนี้สับสนจริง แต่ถ้าเดาจากที่เหลือไว้แล้วก็ต้องเป็นพี่ RUKA คนที่หกจากทรงผมไม่ต้องเดาละมาคนเนี้ย แอดว่าเพื่อนๆต้องตอบเหมือนกันหมดแน่ๆว่าต้องเป็นยายหนูชิกกี้ของพวกเรา แล้วไหนจะท่า pose แบบเชิดเชิดรัดรัดปังปังนั่นอีก จะเป็นใครไปได้อีกนอกจากชิกกี้และคนสุดท้ายที่มักจะอยู่ริม แต่เปล่งออร่าตลอด คนขวาสุดนี้ต้องรามีแน่นอน รามีมีหน้ามาด้วยนะเท้าสเอลไปอีกหนึ่งกลุ่มสรุปเรียงจากซ้ายไปขวาตามความคิดเห็นของแอดนะ คือ RORA ภริตา ASA AHYEON RUKA ชิกิรามีไม่ค่อยมั่นตรง center เท่าไหร่ แต่ดูจากส้นรองเท้าของเงาคนที่ยืนอยู่ข้างชิกิต้า มันดูสูงกว่าก็น่าจะเป็นพี่ RUKA แหละ ดังนั้น AHYEON ก็น่าจะเป็น center อยู่ตรงกลาง อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็ตามเพื่อนๆเดากันมาบ้างนะคะ เมนมาใต้คลิปนี้กันได้เลย โอ้ยสนุกง่ะ เนี่ยพอฉันจะฟันธงก็แอบไปเห็นภาพนี้เข้า เอ้า พอสอเบมอนสแตนเขาถึงกับเทียบไหล่ต่อไหล่กันเลยทีเดียว บอกว่าไหล่พี่ RUKA แอบมีทางลาดลงนิดนึง แล้วค่อยนูนขึ้นจากปมกระดูกไหปลาร้า แต่ ASA ไหล่จะลาดลงมาเลยโอ้โหเอาให้ชัด optical zoom ยิ่งกว่า ดังนั้นคนที่3น่าจะเป็น RUKA ไม่ใช่ ASA ไปเอง โอ้ยเป็นงงและทีนี้วอน YG มาเฉลยคืนนี้เลยได้ไหม ว่าไผ่เป็นไผ่ไม่งั้นเบมอนสแตนนอนไม่หลับแน่คืนนี้ แต่ใดๆก็คือในภาพมีความ story ปีศาจเหล่าทหารนักรบ monster ทั้ง 7 เป็นนักสู้ที่จะไปปราบกับสิ่งชั่วร้าย แค่โปสเตอร์ก็รับรู้ได้ถึงความปังระเบิดระเบ้อแล้วว่า ซึ่ง YG ออกมาบอกเพิ่มเติมอีกนะคะว่า Sheesh เป็นเพลงแดนซ์แนวฮิปฮอปที่มีทำนองเปียโนสไตล์บาร็อกและมีเสียงสังเคราะห์ซินธิไซเซอร์จากคีย์บอร์ดสุดยิ่งใหญ่อลังการ ทุกคนสามารถตั้งตารอการแสดงที่โดดเด่นและคอรัสที่ติดหูกันได้เลยอ๋อเปียโนสไตล์บาร็อกแอดงงละหนึ่ง ก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม ให้เพื่อนๆลองฟังดนตรีสไตล์นี้กันดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะ ไปฟังกันค่ะ และแอดก็ไป search มาเพิ่มได้ความว่าดนตรีสมัยบาร็อกเป็นลักษณะดนตรียุโรปคลาสสิก ราวคริสต์ศักราช 1600 ถึง 1750 เกิดขึ้นหลังดนตรีสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา และเกิดก่อนดนตรีสมัยคลาสสิกอีกด้วยนะคะหูยเป็นการผสมผสานที่จึ้งเวอร์ความเด็กรุ่นใหม่กับดนตรีสมัยคริสตกาลทุกอย่างมันต้องเติมเต็มกัน ส่งให้ชีปังดังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแน่ ไม่งั้น YG ไม่เลือกมาใส่ในเพลงหรอกว่าไหมคะเพื่อนๆ Anyway ข้ามไปสิ้นเดือนเลยได้ไหมอะอยากฟังแล้วว่าโอ้ยและโปสเตอร์นี้ของเบมอน Producer Choice 37 ก็มาโพสต์ลงใน IG ด้วยนะคะ แบบนี้ก็ชัวร์แล้วเปล่าว่าพ่อ Choice ต้อง produce เพลงนี้ให้เบมอนแน่เลย และทาง YG ก็ประกาศแล้วนะคะว่าสถานที่ที่เบมอนเลือกจะจัดแฟนมีตติ้งที่ญี่ปุ่นนั้นก็คือโตเกียวอาริกาเกะอารีนาสนามกีฬาในร่มที่ตั้งอยู่ณเมืองโตเกียว ซึ่งมีความจุสถานที่กว่า 15,000 ที่นั่ง และจะจัดถึง 2 วันได้แก่วันที่ 11 ถึง 12 พฤษภาคมนี้ไปเลย เห็นสถานที่แล้วก็ต้องบอกว่าโดมใหญ่มากขนลุกมากเวอร์จริงๆเลยนะพวกเธอเอ้ย YG มั่นใจมากเลยว่าฐานแฟนคลับญี่ปุ่นมีมากพอ แอดว่ายังไงบัตรก็ต้องขายหมดแน่นอนค่ะสาธุสาธุและสำหรับที่ไทยพวกเราก็มารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าช่วงเวลาและสถานที่จะจัดที่ไหนเมื่อไหร่ และหากมีอะไรเพิ่มเติมแอดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนรับทราบกันอย่างทันทีแน่นอน กด sub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวใหม่ๆของน้องๆเบมอนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมเม้นมาเดาเรียงจากซ้ายไปขวาด้วยแอดอยากอ่านมากและถ้าชอบคลิปนี้แอดขอคนละไลค์คนละแชร์รักเพื่อนๆในช่องนี้ที่สุดเลย ดูแล take care ตัวเองด้วยนะคะ มีความสุขมากๆและยิ้มเยอะๆ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta